ตอนนี้มาอยู่หน้าวัดมะขามเรียงครับ มาแวะเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนชาวมะขามเรียง เดี๋ยวว่าจะไปโคกใหญ่ต่อครับ
ใช่ไหมคะ
ข้าวเหนียวไม่เอาครับ
ข้าวเหนียวไม่เอาเนาะได้กินแล้วนะวันนี้
กินแล้วครับ
ขายมาตั้ง 18 ปีแล้ว โอ้โห อยู่ตรงไผ่ขวางหน้าวัดมะขามเรียงเนาะ
ขอบคุณมากเลยจ้ะ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวจะไปรีวิวหน่อยโอ้นี่เขาเรียกไก่แดงครับ
จ้า
ไก่แดง
ฉ่ำ
ฉ่ำๆเลย
เคยลองกินยัง
กินแล้วผมมาถึง
ครับเนี่ย
ที่มาตอนนั้นแน่เลย
ใช่ใช่มากินแล้วตามหาว่าเอ๊ะหายไปไหน
หลวงพ่อแจก
เออ
ไม่สบายไม่สบาย ขอบคุณมากเลยค่ะ
จ้าจ้านะขายดีๆนะ
จ้า
รักษาสุขภาพด้วยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับนะครับมาอุดหนุนกันครับ ไก่ย่างเขาเรียกว่าไก่แดง หน้าวัดมะขามเรียงนะครับนี่วัดมะขามเรียงไปทางนี้
ไม่สบายขอบคุณค่ะ
ลืมข้าวเหนียวเหรอ
ข้าวเหนียวครับผมอิ่มไปเลย
ผู้ใหญ่อยู่เปล่า
เอ้า
โอ้นี่วันดีวันดีไปอบตมา
อ๋อ
แวะซื้อไก่ย่างนะไปก่อนสวัสดี
อร่อยเหมือนเดิม
เป็นไง
อร่อยเหมือนเดิมครับ
แล้วเขาหยุดขายไปเป็นเดือนเลยถึงว่าหายไปไหนเนาะ
ครับถึงว่าผ่านมาปิดปิด
อ่านมาปิดอุดหนุนกันครับ ของกินอร่อยอร่อยมีอยู่ทั่วไปในบ้านหมอเนาะไปเราไปต่อเป็นอะไรที่ชอบครับ ไก่ย่างแบบนี้เขาเรียกไก่แดง กินแล้วมีความรู้สึกว่าก็เวลากินก็ระวังลวดหน่อยนะครับบางทีเขาใช้ผูกลวดมาหนังไก่ครับข้าวเหนียวไม่เอาข้าวเหนียวเหรอ
โอ้ครึ่งถุงแล้ว
ฮะ
ครึ่งถุงแล้ว
อ๋อไม่รู้
ไม้ละ5 บาท
ถูกนะไม้5 บาท ยังมีให้กินอยู่นะ5 บาทเนี่ยมีเงิน20 บาทนะสองไม้ข้าวเหนียวสองถุงนี่อยู่เลยนะไปหน่อย เดี๋ยวว่าจะไปเขาเรียกอะไรคชสิทธิ์ไปงานพวกกัน เดี๋ยวอาจจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งที่คชสิทธิ์อาจจะมีอีกคลิปหนึ่งครับที่คชสิทธิ์ว่าไปทำอะไรกัน ติดตามครับฟ้าลั่นตามปะสาฟ้าลั่น นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวดังนะ ลงยูทูบนะ ใครไม่ออกกล้องนะ เห็นผมต้องเดินเข้ามาหานะ ครับ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่ถนน สปท. 10029 บ้านหมอโคกใหญ่ไผ่ขวาง ปี 98 ก็ว่า เอ้ย ปี 68 ก็ว่าจะมีงบประมาณผ่านข้อบัญญัติมาแล้ว 13 ล้าน ปรับปรุงถนนเส้นนี้ครับ ถนนสาย สปท. 10029 ว่ากันไป ว่ากันไป จัดไป
สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไลฟ์จังเลย
สวัสดีครับ
ไม่แวะเลย